ชื่ออะไรคะ อ้าวสัมภาษณ์หน่อยลูก
มันชื่อบ่เรา
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออง
ฮะ พูดดังแรงพูดดังๆลูกชื่ออะไรคะ
ชื่อไฮ
ชื่อไฮ ชื่อหยัง
ชื่อลุน
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลุน
หนึ่ง
ลุน
ลุ้นแล้วเราล่ะ
มัน
มัน โอ้นี่
นี่คือนะนี่
อยู่เฉยนั่นแหละเดี๋ยวนะถอยหลังเอง ไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามานะ หนึ่ง สองสาม
เฮ้ อ้าวยกมือเฮ้
ไปแล้วขอบคุณครับ
ไปขอบคุณครับเนี่ย
นักเรียนเข้าห้องนี่ หมดแล้วหมดเลย
ที่นี่มีนักเรียนกี่คนครับคุณครู
100 กว่า
อ๋อ100 กว่า เรียนเข้าห้องแล้ว เรียนถึงกี่โมงครับ
ถ่ายรูปในห้องเรียนบ้านถ่ายรูปในห้องเรียน
ห้องป.1 เอ้ นี่ป.1
อันนี้ป.3
แล้วป.2
ป.2 นี่ป.3 นี่ป.4
ชั้นไหนลูก อันนี้ชั้นอะไรครับ ชั้นปอะไรป.2ขอบใจหลาย นี่คุณครูใหญ่ เท่าไหร่เนี่ยป.2อันนี้ป.3โอ้ ป.4 สวัสดีครับป.4 อ้าวอันนี้ชั้นป.อะไรครับป.5 นี่โตหน่อย ใครเป็นหัวหน้าห้องยกมือ โอ้หัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องหล่อกว่าเพื่อนเลย ชื่ออะไรครับ
คือโตครับ
ชื่อโตโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยอดเยี่ยมเนี่ยพระเอกสุดหล่อ โตขึ้นจะเป็นดาราหนังหรือเปล่า